เพราะรักมาก ไล่แค่ไหนก็ไม่ไป บ้านใหม่ไมค์ ภัทรเดช หลังเลิกนางเอกร่วมช่อง เรียกได้ว่าเป็นที่พูดถึงอย่างมากสำหรับคู่พระเอกนางเอกช่องมากสี ที่ได้เลิกลากันแบบฟ้าผ่า แม้ความรักจะกำลังไปได้สวยสำหรับคู่ของนางเอกปุ๊กลุ๊ก ฝนทิพย์และหนุ่มไมค์ ภัทรเดช โดยความรักครั้งนี้สาวปุ๊กลุ๊กเผยว่า รู้จักกับไมค์มา 5-6 ปี ตั้งแต่วันที่สดใสร่าเริง แต่ตอนนี้ปุ๊กลุ๊กไม่เหมือนเดิม ทั้งการใช้ชีวิตหรือภาวะอารมณ์ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรที่ขำแค่ไหนก็ทำเหมือนไม่ได้ยิน ตั้งแต่คุณแม่ล้ม สิ่งที่เกิดขึ้นเวลาที่คุยกับไมค์หรือเจอก็เหมือนดึงเขาเข้ามาอยู่ในภาวะนี้เสมอ จึงไม่อยากให้ไมค์มาอยู่ในภาวะที่ต้องทุกข์แบบเดียวกับปุ๊กลุ๊ก จึงคิดว่าเราถอยดีกว่า เป็นเพื่อนที่ให้กำลังใจกันไปตลอดโดยที่ไม่ต้องพยายาม คิดว่าการเว้นระยะสักนิดหนึ่ง ไมค์ก็จะได้มีความสุขในแบบที่ควรจะเป็น ไมค์อยู่ในภาวะที่อะไรก็ได้สำหรับปุ๊กลุ๊ก แล้วแต่ที่สบายใจ แต่ไมค์ก็จะยืนอยู่ที่เดิม หันไปกี่ครั้ง ก็มั่นใจว่าจะเห็นเพื่อนคนนี้ ไม่เคยปล่อยมือเลยแม้แต่วินาทีเดียว และรู้สึกว่าถ้าเป็นแฟนก็ไม่อยากทะเลาะ เพราะจิตใจปุ๊กลุ๊กไม่ได้พร้อมที่จะปรับความเข้าใจในเรื่องอะไร ตอนนี้ไม่พร้อมเสียใครเลย จึงรู้สึกว่าถ้าเป็นเพื่อนก็จะจับมือกันไป โดยที่ไม่ต้องคิดว่าจะมาหาไหม ทำไมไม่โทรมา ให้เป็นไปแบบสบายๆ การมีสถานะแบบนี้อาจจะทำให้ไมค์ได้ใช้ชีวิตแบบที่ไม่ต้องทุกข์ไปกับปุ๊กลุ๊ก 100% เพราะไปเสียเวลาชีวิตเขาด้วย ขณะที่ไมค์ได้ส่งคลิปถึงปุ๊กลุ๊กให้กำลังใจว่า เธอมีอะไรเล่าให้เราฟังได้ทุกเรื่องเหมือนเดิม มีอะไรให้ช่วยเหลือบอกได้เลย อยากจะบอกว่ามีอีกหลายคนที่รักเธอมาก สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมอยู่ตรงนี้แหละ แต่หลังจากที่เลิกลากันไปแล้ว ดูเหมือนว่าจะมีประเด็นถกเถียงเล็กๆเกิดขึ้นในหมู่ชาวเน็ตอีกซะแล้ว เหตุจากคู่รักคนบันเทิงสองคู่ อย่างไมค์ ภัทรเดชและปุ๊กลุ๊ก ฝนทิพย์ กับมิกทองระยะและโบเมลดา เกิดบังเอิญเลิกลาและลดสถานะในเวลาใกล้เคียงกัน งานนี้เลยเกิดเหตุจินตนาการบรรเจิดขึ้นในโซเชียล จนแห่คอมเมนต์ทั้งจับผิดทั้งแซวกันสนุกสนาน เพราะหากใครยังจำกันได้ ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน สาวโบกับหนุ่มไมค์เขาเคยเป็นคู่จิ้นที่แว่วๆมาว่ามี in love นอกจอกันมาก่อน แต่แล้วหลังจากนั้นหนุ่มไมค์ก็ดันหันเหไปจิ้นและสานสัมพันธ์กับปุ๊กลุ๊ก ฝนทิพย์แทน จนเกิดประเด็นดราม่ากันอยู่พักใหญ่ทีเดียว ดังนั้นเมื่อมีอันต้องมาเลิกกับคู่ของตัวเองในเวลาใกล้ๆกันอย่างนี้ ชาวเน็ตขาเผือกเลยอดที่จะคิดมากกันไม่ได้จริงๆ แห่มาคอมเมนต์ตั้งข้อสงสัยเรื่องนี้กันใหญ่